วันที่ 4ตอนแลงๆ ยิ้มแล้วรวยได้มาหอปู่ชีปะขาวหรือบ้านแม่ครูหอมหวน ครับ FC เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ไปซื้อไก่ย่าง5ดาว มาถวายปู่ตอนแลงครับ ทั้งยิ้มแล้วรวยกับแตงโมพารวยก็ได้ไปหามาแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังหาให้ปู่สรรหาให้ปู่กินนะครับเด้อ ครับติดตามไปเบิ่งครับ ครับ ก็มีไก่ย่าง5ดาวนะครับ5ตัวเนาะครับเนาะ ไก่ย่าง5ดาว5ตัว ครับ ปลานิลเผาของเกวันนะครับเด้อ ครับ หลากหลายอย่าง ครับ แอดมินฝากมา ครับ FC ฝากมาแอดมินก็ได้จัดมาให้แล้วครับเด้อ ครับโปรดติดตามด้วยครับเด้อ
นี่ล่ะเขาเอิ้นลาบเทา
โอ
เชิญปูอัญเชิญเด้อ
จัง้ว่าโอ้ยเห็นปู่กินลาบเทามื้อนี้คือสิ
เชิญป่าเขานิมนต์นิมนต์ปู
นี่มันร้อยยิบแล้วว่าพี่ไง
<laughs> วาย
พี่ไงจะกินก้อนปู
อาหาร
ต้องให้
เด้อ
จัดบุฟเฟ่ต์เลยปูมื้อนี้
ปู่สันก่อน
เท่านี้แม่ครู่ลาบเองบ่ครับนี่
เฮ็ดเอง
โอ้ย
โอ้โธ่ ยังเฮ็ดเป็นอยู่บ่ครับ
แซ่บคักเลยนี่พ่อถวายผาเสียมเบิ่งเด้อ
เด้โอ้
อ่า
โอ้ยคักมันยังไงนี่ของมัก
หาปูให้ปูสันนะครับหลายเยอะ
โอ้มื้อนี้ จัดชุดใหญ่เนาะครับเนาะ
จัดชุดใหญ่
จัด
มื้อนี้เนาะ
เลย
ชุดใหญ่เพราะว่ามันร่วมกัน
ชุดใหญ่เลยครับ
โอ
เจ้าของเพิ่นฝากเกแตงโมมานำแล้วก็ของเอกค่ะ
้ ครับ ครับผม
สองเจ้าร่วมกันครับ
นี่ล่ะ
ครับผมเนาะ
แล้วก็
กับของแม่ครู่คือลาบเท่า
เหลือ กุ้งเหลือปูเรียกเดี๋ยวอีกชุดใหม่
อืม
อืม
ปูเราสิกินบ่ไหวเท่านี้เราก็วิ่นแล้ว
โอ้
โอ
<laughs>
้
เมนูป่าเมนูไก่เมนู
เออ
ลาบเทาครับอาหารอีสาน
เทั้งมีลาบเทาแนวปูมากันเด้อ
แนวแซ่บลาบเทา
อืม
หาซีมึงเด้อผู้ใดบ่เคยกิน
เนาะครับเนาะ
โอ้
โอ้อื่นน้ำลายน้ำแบบปูเอ้ย
โอ้ ยเห็นแต่อื่นเห็นที่แรกก็อื่นมันมาเอียกๆเลย
แล้วก็รวดบุฟเฟ่ต์ปู
<laughs>
พอสมัยเริ่มหิวข้าวแล้วที่ว่า
<laughs> เริ่มหิวข้าวแล้วท้องห้องจอกๆแล้ววันนี้
ไหวแบบท้องห้อง
เออ
นี่ล่ะเอา
นี่นะครับเด้อลาบเทาที่ให้เบิ่งครับเนาะ
อันเชิญเด้อปู่เด้อบัดนี้กินให้อิ่มหนำสำราญให้ลูกหลาน
เราบ่เคยเห็นเนาะ
ได้โชคได้ลาภนำบาดปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ครับผม อืม
เป็นตาแซ่บชุดใหญ่
แต่แอดมินสังเกตเมื่อนี้มัน
ชุดใหญ่ไฟกระพริบพุ่นน่ะ
ใส่เดียวกันเลยดีไหมครู
ผักก็มีห่อแปะซะเมียง
ปลากี่ตัวไก่
ปลาไซส์เท่ากันเลยนะพ่อสวัย
ปลา 5ตัว
อ่าไก่กี่ตัว
อันนี้บ่ได้นัดกัน
ไก่ 5ตัว
บ่ได้นัดกันซื้อมาเด้อครับเด้อ
อ่า
บ่ได้นัดกัน
<laughs>
ครับอันนี้ทาง FC เขาเจ้านั้นมา
มาพอดีมากก็มาพ้อกันเลยบัดนี้อันนี้ก็ได้บ่ได้นัดหมายกัน
อืม
บ่ได้นัดหมายเด้อครับ
ว่าผู้ใดสิเลี้ยงว่าซั่น
อืม
ครับผม
เจ๊แตงโมก็ซื้อมาเอกก็ซื้อมาเพราะ FC เพิ่นฝากมานะ
อืม
ครับผม
อืม
ค่ะเพิ่นฝากมาจัดให้เด้ว่าซั่นบ่ได้ไปก็จัดให้ก็ได้ว่าซั่น
อ
อืม
FC เพิ่นฝากมาหลายผู้หลายคนเนาะเทิงร่วมทำบุญน
ืม ครับ
ครับ
เครื่องดื่มพร้อมมา
ผม
ำค่ะเทิงมีพร้อมเครื่องดื่มนั่นล่ะค่ะ
ค่ะแม่ครูเนาะ
อืม
อืม
จัดให้หมดซุคนเพิ่นฝากมาแล้วผู้ลางคนก็ฝากแม่ครู
เนาะ
เอาพวงมาลัยขึ้นให้แด่ก็มีพวงมาลัยก็เอาขึ้นก็มีเทิงพร้อมทั้งเครื่องสังฆทานจังซี้นะ
ผู้รับชมก็ร่วมเรียกไปน้ำกันเนาะค่ะแม่ครูเนาะ
ค่ะร่วมนำกันนั่นล่ะ
อืม
ได้เบิดค่ะ
ยกมือสาธุนำกันเด
ค่ะ
อนุโมสาธุเด้อครับเด้อ
้อให้โชคให้หมานให้ละ มีโชคมีลาภนำกันนั่นล่ะ
ครับผม
ให้ได้นำกัน
คือ FC เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นมาบ่ได้เพิ่นก็ได้ฝากมาครับ
งวดสิมาก็ได้ จ้
มาฮอดมาถึงแล้วนะครับเนาะ
มาฮอดแล้ววันนี้ไก่หันถึงเขาเอิ้นไก่หยังก่อน
ไก่ห้าดาวครับไก่หันห้าดาวครับ
ไก่ห้าดาวโอ้สะพอนมีหาแล้วแม่
<laughs>
ไก่ห้าดาวปลาก็หา
เนี่ย
มาแบบบ่ได้นัดหมายกันนี่
มาแบบบ่ได้นัดหมายเด้อครับ
มาเกียรติแตงโมก็จัดมาว่าทางเจ้าภาพเพิ่นสั่งมาจังซี่
แต่แนวแปลกก็คือลาบเท่าบ่ไหม
ลาบเท่าครับ
อาหารแปลกเด้
นี่อาหารอีสานแท้
ภัตตาคาร
เออภัตตาคารบ่มีขายนะครับนี่เด้อ
ธรรมดาเด้อนี่บ่เป็นธรรมดาลาบเท่าภาษาบ้านเฮาก็ลาบผักเขียว
เออ เออ
ลาบเท่าใส่เคียงครบเป็นตะไคร้เป็นบักยาเป็นบักทั่วใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่ป่นพร้อม
นั่นล่ะถูกต้องเลยครับนี่
ใส่ป่น
ป่นกบป่นป่าใส่ปุ้ยคักขนาดเลย
เท่ากับบ่ได้ซื้อเด้เท่าบ่ได้ซื้อเท่าไปเอามาเองตอนนี้ครับ
ลองเบิ่งว่าซีมันสิติดใจเด้
ครับ ครับ
บ่ธรรมดาจะได้พ่อใหญ่สวัยก็ได้ซีมแล้ว
ไว้หน่อยมาก
ต้องรับเศษจากปู
ผู้ว่าปู่ก็ถามหาอยู่สวัยหน่อยก็ได้
ครับผม
ไปลอยล่มอยู่ไสบุนี่
มาบ่ทันหมู่
ครับครับ
FC เพิ่นฝากร่วมบุญมานำหลายผู้หลายคนเนาะค่ะบ่สามารถสิอ่านรายชื่อได้ก็ผู้ละคนก็ฝากน้ำเอกมาเกแตงโมเนาะค่ะถึงพอสวัยเพิ่นก็มีรายชื่อเมื่อสุผู้สุคนเด้อล่ะค่ะเขียนไว้อยู่ก็คุณปวเรศอินถาอันชื่อเล่นชื่อปิกอัพว่าซั่นชื่อเล่นเนาะชื่อเล่นปิกอัพว่าซั่นว่าเพิ่นก็ฝากให้นาคน้อยนาคใหญ่แล้วก็พร้อมทั้งเอกเกแตงโมครับเกียบนำเด้อค่ะเด้อแม่ครูรับไว้แล้ว เดี๋ยวเสร็จก็สิมาอ่านเสียอ่านแล้วก็จังเสียอันนั้นเพิ่นที่หลังเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อันนี้ถึงมือแม่ครูแล้วเด้อค่ะเด้อ
ครับ
แล้วอันนี้แม่นอันใดก่อนเนี่ยอันนี้คือเพิ่นฝากสวดเสริมดวงไล่ซื้อไล่เสียงก็เห็นหมดแล้วเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอันเอกกับเจวันก็เอาให้เบิ่งแล้วแม่นบ่อ่านไล่ซื้อเพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะอันนี้ก็แม่
อันนี้เป็นปลาเผาที่ผมซื้อมาเมื่อนี้
อ๋ออันเจ้าภาพผู้ป่าเผาเนาะมันนี่เนาะของแม่ยังพอ
หลายคนเป็นคนร่วม
เพิ่นร่วมกันมาเนาะค่ะเนาะร่วม
อ่านแล้ว
กันมามันหลายผู้หลายคนค่ะ
ครับเจเอกอ่านแล้ว
เพิ่นเขาอ่านให้เรียบร้อย
ครับผม
อันนี้ก็แม่นสวดเสริมดวงของเพิ่นนายหรือนางสุนทรีนามศักดิ์นี่แหละค่ะ
ครับผม
มีแต่แม่ครูสิรับไว้เด้อค่ะเด้อก็สิให้แม่ซี่เพิ่นจัดการให้ค่ะ
อันนี้ของไอ้ FC ทางเมืองนอกครับที่ฝากไก่ย่างหาดาวนะครับ
ค่ะ อันนี้คือเพิ่นรวมบุญมาเนาะค่ะ FC เกแตงโมพารวยเกแตงโมเพิ่นก็อ่านให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ
ครับอ่านแล้ว
ความทั้งไก่หาดาวเอาขออวยพรให้เพิ่นเด้ออันนี้ก็ของ
FC เสี่ยเอกกับวัน
เอกกับวันเนาะค่ะเอาแม่ครูอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานกิจการงานให้เจริญก้าวหน้าเด้อคือผู้ อวยพรให้ลูกให้หลานนั่นล่ะ ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คน ผู้เบิ่งอยู่ทางบ้านก็ได้ ผู้บ่ทันได้ร่วมก็ขอให้ได้รับคือกันเด้อค่ะเด้อ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนำกันนั่นล่ะ
ครับผม
ให้มีโชคมีลาภนำกัน มีโชคมีหมานพร้อมทั้งสังฆทาน เพราะว่าอาหารการกินปู่หาลางเทื่อมันก็จัดบ่ทัน ก็เลยมาแบ่งซื้อเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ เป็นไข่ เป็นนี่ล่ะ เป็นเครื่องสังฆทานค่ะ
ครับผม เครื่องสังฆทานนะครับ
เพราะว่ามันก็ได้ใช้ในงานเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
ได้ก็ได้บุญนำกันนั่นล่ะค่ะ เทิงแบ่งไปวัดไปวานำ
ครับ
แบ่งกินแบ่งทานนำ
รับล่ะค่ะ พ่อไสวนะครับ
บัดนี้พ่อไสวอยู่ไกลกว่าหมู่
อยู่ไกลกว่าหมู่ครับ
ค่ะ เอฟซีของพ่อไสวเพิ่นฝากร่วมบุญมาเทิงพร้อมสวดเสริมดวงเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้แม่ชีเพิ่นจัดการให้เด้อค่ะเด้อ แม่ครูก็ได้รับแล้วล่ะค่ะเนี่ย
ครับ
รายชื่อก็อ่าน
รายชื่อเพิ่นอ่านให้แล้วเนาะค่ะเนาะ สาธุค่ะ
อันนี้ก็ได้ไป
นี่แหละ
ฝากร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญ
ค่ะ อันนี้ร่วมทำบุญของอิหยังก่อ
เบิกทรัพย์นาคี
คือเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ สาธุ เอาโชคๆ หมานๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ร่ำๆ รวยๆ
ครับ
บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ เพราะว่าเพิ่นก็คือสิสันข้าว กำลังสิอิ่มแล้วติป่านนี้เนาะ
ครับผม
อันมื้อนั้นได้มาขึ้นขันไว้ขันหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า แม่น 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 พ่อก็เลยเขียนรายชื่อไว้อยู่
อันรายชื่อ
เขียน
เขียนไว้แตะก่อนล่ะครับ
นั่นล่ะ
เรียบร้อยแล้ว
แม่ครูก็จัดการให้ แม่ชีเพิ่นจัดการให้แล้วล่ะ จ้า มันหลายผู้หลายคน หาเทื่อมันก็อ่านบ่ได้เนาะ มันหลายคือว่าล่ะ มันก็เลยเสียเวลาโดน ก็คือพิมพ์รายชื่อขึ้นให้ปู่เลยค่ะนี่ แม่ครูก็สิเอาขึ้นไว้จั่งซี้ล่ะ
ลองกดลง
สาธุ นิมนต์ปู่ชีวะขาวพร้อมปู่ตาเพิ่น โอ้ ขออนุญาตตาทำในลูกหลาน สายบุญของปู่เลยมาร่วมบุญร่วมทาน ร่วมกินร่วมทาน ร่วมทั้งสวดเสริมดวง ขอบุญบารมีปู่ชีวะขาวพร้อมปู่ตาปู่ฝ่ายลูกหลานชาวโลกเด้อปู่เด้อ
อ๋อ มาเหมือนไอ้แรง มาเหมือนไอ้แรง ว้าย ว่าคักมาไหน มาคิดเข้าตาว่าเจ็บว่า มันอีหยังเป็นหยัง ชมปูชมปุยว่า คุยว่าเข้าไปล่วงไทยไก่ เอ็นไก่ไปล่วงไทยป่า ว้าที่สุด แค่หลายเฮียห้วยหมดบาท หลายคักคักบาท อ้าว หาดทุน้ำข้างกับไม่บาท ว่ามันหนวดบาท มาคักมาหลายชาวบ้านเข้ามาให้แทบกระดอกไก่ ปาดที่เขา ปาดที่เขา ปาดที่ ใช้มะเขือคืนพร้อมนี่ ใช้มะเขือคืนในหลายหลายบาท เออ เขาเต้าอีกิน เต้าอีกินบาท
คักบ่พอลาบเทาแม่
ถวายอยากน้ำพอว่าฉัน
โอ้ย น้ำลายเยอะ
น้ำลายไหลว่าท่านว่าว่ามาด่าไหลก็คือเป็นแต่แทบ เขาใช้ปนกบ ปนใช้กบคือลำคนกับว่าเคยกินหนักมันเป็นจังไรมันกินได้อีหลีดิว่าท่านว่ากินว่าอะไรจังไร ไอ้ปูแต่ปูแต่พอแต่ไม่ไปเช้าเอาอยู่ได้นาน เช้าเอารางลีกัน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  แล้วก็เก็บเหือะมันออกถัดว่าไม่หัดเหือะพ่อ
ครับ
เอาร่างดีๆถัดตัว ร่างนะคะเอาไปผู้รับข้อไปด้วย ผู้รับข้อกับว่าด้วย ด้านไม่ใครปิงกันมาดิ เอา
นี่เวลาปูปี
ว่าไม่จักไหมเอามาถึงไม่ยังไหนปิงว่าตายว่าเท่าไหร่
ตายไปเลย
อันเราไม่ปิงว่าได้
ห้องตัวละปู
ปิงกับว่าเท่าห้อง
มันอยู่น้ำไหลมันบ่มีปิงเนาะพ่อเนาะ
มันแคบเขาเรา
แซ่บกระโดด
ผู้ใดว่าเคยกินไปกินรักว่างรัก เขาค่าเขาค่า ไก่อันโตม่วงๆนั่นน่ะเขาว่าไก่อีหยังกะ
ไก่ย่างหาดาวปู
ไก่มุน
เขาคือว่าแพ้
ดาว
เขาว่าแพ้ทองเด้ เขาแค่กลมกลมม่วงๆนั่นแหละไม่คู่อยู่กลางๆแสดงว่าเขาเอามาเสียบข้างใน
เออ
เสียบแล้วก็หมุนแม่ปู
เออ โอ้เฮ็ดทั้งทันกับเฮ็ดเนาะ
จ้า
กี้เป็นตัววะนี่ กี้ไก่เป็นตัว
ปลากี้เป็นตัวด้วยปู
เอาปลาหูจักเด้อ จักเด้อมันว่าได้เบิ่งหนักแต่ว่าไก่ห้างแค่ว่ากาเบิ่งหนัก ห้างน้ำเพียกาแพ้ออก
เสียบบ่ล่ะปู
ห้างแค่กะกงกง มันกะแคบอยู่นั่นล่ะ แคบคู่ยาง เต็มแล้วก็กัดบาดอ้ายแกเอาค้อนเข้าว่า มันจะได้แคบแคบ
FC อยู่ต่างประเทศย่านตะปูบ่แซ่บ
ว่าแคบตั้งเรา มันจะได้ถือใจ ถือใจบ้านจะกระทำได้ครั้งเลยแต่ตัว
ครับ
ไก่ไม่กี่ตัวไก่ก็ไม่ห้าตัวปลาก็ไม่ห้าตัวเอา ปลาก็ไม่ห้าตัว เครื่องดื่มไม่กี่กระถัดไม่เช้ากระถัด เช้ากระถัดเหมือนเดิม อันนั้นก็ห้าอันนี้ก็ห้าอันนี้ก็สามกระถัด ไม่ต้องสงสัยว่าอีนั่งฟังก่อน ว่าเป็นคือพอว่าของอี
หลังก็ลง
แทบ แทบพักถวายมาแห้งดา น้ำลายไหลช้างบอกน้ำลายไหลช้างเดี๋ยว
น้ำยศเลยจีปู
ไหลไหลยศหนึ่งยศสองยศที่สาม ปาดเขาก็ว่าสั่น มันเป็นแต่แค่คักแม่ น้ำลายไหลช้างหมดเลย กินแล้วตาได้ว่าพอที่ชี้รถเด่นว่าหวานว่า เมาเราสิขี่รถผู้ใดเด่นว่ะอาที่เขาหาอยากขั้นขี่กันทั้ง อาที่เขาเมาเราอยากทิ้งคนที่เขาว่า
ครับ
รถไหนขี่ว่าพอรถไหนว่าขี่มันว่าเถ สงสัยที่ได้ขี่มาแม่กระชายเนี่ยเออ อันที่ยังก็ตักกระแตนเว้น
โอ้
บาทนี่ที่เท่ได้ว่ะ
ขั้นใดเนาะปู่
เขาถือว่าได้ใช้แว่นดำมาห้าว่ะ เขาเอาอีหยังมาให้เขาว่าไทยอยู่เด้ว่าท่านไทยร่องร่องร่อง
อืม
ไทยแว่นดำเขาว่า
ใส่แว่นด
อืม ขี่มาแต่ไทยเขาเอามาแต่ไทยเนาะ
ครับ
อาทิตย์เขาว่าไปมาว่าน้ำร่างของ ว่าไอ้จัง น้ำร่างของเขา ถืออยากขั้นไหนก็ขี่มาหลายขั้น
ครับ
ว่าตาได้
อืม
ที่ขี้ขั้นของพอวานอย่านถือขีดตรงนะขี้ไปย่านขี้ข้านว่า ว่าแต่ใช่กับขี้ข้านว่า ที่ขี้ขั้นตักกระแตนบินมาวังนึง
อืม
ของอีนั่งนกเกียขี้มา
อืม
เออว่าขี้หลักว่าขี้หลักว่าอยากขับหนักว่ะ
ครับอยาก
เท่แต่ว่าขับหนักเพราะว่ามันเป็นก้ม
อยู่มันก็จะได้อยู่เมื่อปู
ว่าขี้ว่าขี้แต่ขี้หนัก ที่ขี้ขั้นไหนวะไปลง ขี้ขับบักเสียงหวนแต่ว่าอ้าเขาขับบักเสียงหวน ขี้ขับบัก
จะใส่ลำบากเนี่ยปู
ขี้ขึ้นหนังหนูแค่
โอ้
ลองลองลองมึงเนี่ยพอสิขี้
สิเห็นคนละปู
จะมีปัญหาวะ ขับบักเสียงหวนมาสิไม่
เสียงหวัน
เออแต่รถพ่อเขาก็ยังขี่หนัก
เออ
วันนี้รถจะทำไงพ่อขี่กับร่องวัง ไปถามว่าเชียร์น่ะ
แท่งไว้บ่ปู
ว่าแท่ง
แท่งไป
ของจากของผัดแท่ง
โอ้
ถ้ารถพ่อผัดเอาไปขับ
นั่น
ว่าไปจ้างท่านบักเสียงหวน มาที่เขาไปถามเอากุญแจมาแล้ว
เอากุญแจบ่ปู
พ่อจะขี้เมืองนี่แหละ
835
ร่างวังร่างวังร่างวังทำ
อืม
พ่อจะขี้เมืองนี่แหละเอ้า
อืม
จะขี้กินนมช่องไม่อยู่เขาเห็นเท่ๆเขาเห็นพอหรือว่า นั่นละขั้นพ่อจะขี้
ขี้มันนี่บ่ปู
ขี้มึงนี่เนาะ
มือเดียว
เออขี้ไปตลอด
เอาขี้ไปตลอด
เอามือนี่ก็เริ่มขี้แล้ว
อ๋อ
พ่อขี้หอดว่าที่ชิบหัวไอ้ขี้หอดทุ่มเนี่ย
โอ้
นั่นว่าพ่อเขายังขี้เนาะ
อืม
พ่อก็ต้องขี้รถเขาหวังวะ
ครับ
แม่วะ
ครับ
ไปถามแล้วว่ามีปัญหากับพ่อวะ
ครับ
คันไม่ปัญหาพ่อว่าให้ขับรถพ่อไม่ขับรถพ่อ
ครับ
ว่ามันหาอย่างนี้พ่อเมาเราหาอย่างคนว่าอะไรหาอย่างผู้ร้าย พ่ออยากขี่ขั้นนั้นเลย
อืมครับ
พ่ออยากจะขี่ขั้นนั้น ของบักทำวัดว่าทาง
เรียกรถเสียงวันนะครับ
ของบักทำวัดค่ะบักทำวัดค่ะ พ่อต้องขี้ให้ได้ ต้องให้กระตังขี้ เอา
83
ร่องไว้นี่พ่อกะขี้เด่นขี้เด่นคือ
เดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งนะปู
ขี้เด่นคือเนี่ยขี้เด่นคือ
ที่เด่นซื่อ
ขี้เด่นคือไม่ปัญหาว่า ถ้าจากของนั้นขี้เราพอไรนั่นนี่ใช่ไหม ปาที่เขาเราจากของมาแค่ว่าขี้วันนี้ พ่อจะขี้เด่นน้องวัง
ครับ
ให้มาถูกใจไปเลย ถูกใจคักคักบ่
ครับ
ถูกใจคักคักมาแต่ใช่พ่อกับขาเป็นคือกันมีแต่ความว่า
คือเก่งแต่พอ
เสียง
ขาได้หมด ไอ้รถแดงก็ยังขาได้บักว่าแดงพ่อนั่นเห็นว่าที่ไปได้เครือที่เครือแดง ปาท้าว่ากระไทยไปยังที่ขาว่าเป็น แต่ว่ากับของพวกเขาที่ใดที่หลัง ของบักจังหวันที่ได้ อันคือของที่นั่งรถแก้วเอามาพ่อที่ว่าเป็นเขายันพันผ้าร่ม มันข้อเน่าโพด
โอ้
ยันดังว่าเดี๋ยววันแห้งไปซีเท่ๆอยู่ ขั้นมันขั้นคุณได้พ่อได้คือ เอารุ่นกลาง
ครับ
เอาว่าเฒ่าวันไหนว่าแก่วันไหนว่านุ่มวันไหนพ่อขี้ได้นะแม่
ครับ
พ่อไปได้ทุกพ่อเรียกขั้นขี้
ครับ
แต่กระแตปูก็เคลียร์เคลียร์ดิ
อ๋อแท่งอย่าว่างไหล
ที่พูดเขา ปู
ถ้าท่านเขาไว้ว่าพ่อที่ขี้อยากขั้นเอาไว้ทักกันห่อไปหาหลัก คนที่เห็นเอา
ขนาดเพิ่นสิเห็นนะปู
เอาห่อไว้ทักกันนั่งมาถึงไม่ว่าเดี๋ยวเมื่อไรพ่อที่ขี้ที่โซ่ให้เพิ่งทำ
ครับผม
อันนี้ก็ให้ไปขี้ของเสีย
ว่าในคือเราขี้เขาบักเสียงเหมือนนั่งว่า
ครับผม
ว่ามาถือแพงว่าแพงนะให้พ่อขี้รู้นี่ล่ะ ว่าแพงนะว่าแพงนะให้ขี้
ครับ
ตั้งได้กับขี้เลยป้าท่าน อาจารย์ทำแล้วขาดพอว่าอะไรแล้วจะโดนพ่อกับยังขี้เนาะ ถ้าว่าจากความถือว่าให้พ่อขี้เป็นไปเพราะได้
ครับ
แม่นบอกอีกร่างรักเลย
ค่ะ
ว่าไม่นอนหลับเอาว่า ว่าไปว่ามาแล้วนอนหลับ คิดไปหอดที่ไหนอ้วนว่า ใจร่องรอย มาคือเบาใช่ไหม เอาเบา
บ่เต็มแล้ว
25ครับผม
บ่หกบ่ปู
ไม่มีหกเพราะว่ามันมีน้อยเหลือเกิน
มีน้อยเร็ว
น้ำมะพร้าวไม่เต็มแล้ว
35
น้ำมะพร้าวมันน้อย
น้ำมะพร้าว
85 เขียนตัวหน่อยเนาะ
บ่ไปหนังอะไรกินได้กระชัดอยู่
อืม
ได้กินได้กระชัดอยู่ได้
ครับผม
เอา อันนี้ถือไอ้พ่อให้ลูกให้ร้านอันนี้เขาเอิ้นสังฆทาน
ครับผม
เอา ปัจจุปัจจัยไปเรื่องถวายปูที่ผักขาวของปูตาปูคุ้มเจ้าที่เจ้าทัดเจ้าบ้านเจ้าช่องซึ่งทักษิณจังหวัดเว้นแห่งนี้มาเป็นทักษิณพยานว่าลูกหลานแต่มีปืนความถังไม่ได้ชื่อได้เสียงเหมือนชื่อผู้ทุกคน เขียนคือหันพอเห็นเหมือนกันนะ
ครับ
เรื่องแรกอธิษฐานนะลูกเด้อ
ครับ
ให้ได้บุญได้กุศลได้ได้ ให้ท้องไหลน่องให้ท้องไหลย่าให้ไม่ยุ่งไม่กินไม่ไทยอย่าขาดตีนขาดมือนะลูกเด้อผู้ใดก็ได้ อดท้าเอาผู้ใดว่าท่านไม่ส่งไม่หลับอดท้าเอาสักเอา
ครับ
รอดวงรอทิ้งแต่ท้องหอยแขนไปทั้งนั้นแหละ
ครับ
ผู้ละหาราชีไปแล้วลูกเด้อ
ครับผม
ไม่หน่อยไม่ร้ายเพราะกับว่าอะไรว่าหรอก แล้วแต่ใจใช้คาถาอยากกินอยากทานอยากทานเอา ขั้นอยากกินอยากทานอยากทานก็ตั้งให้ ว่าอยากกินว่าอยากทานก็นั่งเบิ้งคือก็ได้ เงินไม่เป็นกระสอบเอาไว้นั่งเบิ้งก็ได้ ว่าทำท่านก็ได้
ครับ
ไม่มีปัญหาสำหรับพ่อ แต่มีปัญหาสำหรับลูก
แม่นแล้วพ่อ
ไม่ไปกระสอบกับเมื่อคือกันหรอพ่อว่าท่าน
เออ
แม่แต่น้ำในกวางน้ำไม่วางน้ำมันเหมือ
เออ
เกิดเป็นคนคือกันที่เอาน้ำมาเนี่ย
เสียงเริ่มดีเลย
เอาพอองค์แล้วเนาะอีกว่าหมาแค่ว่าแล้วทำไมมาแล้วเป่ากับว่าเป็นว่าปนแค่ก็พอหรอกข้างใน
ให้เป้าบ่ละปูมาแล้ว
เออมาแล้วสิให้พ่อบ่ให้พ่อ
หมอแค่ถวายจิตเป้าเป็นที่ว่าพระว่าเป็นว่าเป็น
ลงปุ๊บแค่น้ำปูโอ้ยเอา
เท่าเอาค่าโตกับว่าหายเราหลัง
โอ้ยค่าตัวสิยังสิเบิกก็ได้พอเอ้ยค่าตัวนี่
เป่าแค่กับเป่าว่าอะไรนะถึงว่าเบิก
โอ้ยเอาเป่าบ่ได้พ่อก็ว่าสิให้เด้
ให้ว่าแต่ว่าต้องไปน้องเขาเนาะ น้องเขาแล้วเขาว่าอะไรคือกัน ว่าถึงน้องเขาพอ น้องมดขี่มดไข่ ว่าเขาคงงามขาดอกกาเนี่ย มาใจแท้กาเลยบ่ไหม ผู้ขาเราตายเองเลย
หงายหลังตุ่มได้เหรอพ่อ
ค่าน้ำมันรถกันเลย
ถ้าหนักว่าโลกอาจจะได้จูงเอาไปได้จูงฮอดรถไง
ก็สิมาขอพ่อนี่แหละพาน้ำมันรถก็ได้
พอแค่ถวายที่ได้จูงรถไงพี่น้องเอ้ย พอได้จูงได้ยูว่าได้ยูดากมันบ่ รถพอแค่ถวายก็จะได้ยูดากด้วยหรอ ดากรถหมอแค่ถวายที่ได้ยูว่าพอได้ยูแท้
โยขึ้นบ่ปู
ได้ยูแท้
ได้อยู่แท้
งานนี้ได้ยูแท้เพราะว่ามีค่าน้ำมัน
โยขึ้น โย ปู
ค่าน้ำมันแต่ว่าไม่ ได้ยูแท้แน่นอ
ได้อยู่ฮอดวันที่16บ่พอ
อ๋อเขาจะได้ยู่ไปเรื่อยๆนะ
โอ้ย
ได้ยู่ไปเรื่อยๆได้เงินกับเรานี่
นั่นอี
พ่อกับว่าหายวัน
เออพอแล้ว
ข้าน้ำมันพ่อกับว่าหายพ่อหายยู่ซื่อๆนะ
ครับ
หายยู่ดากรถ ว่ามันอยู่ทางหนาเด้อ
เอออยู่ทางไหน
อยู่ดากมันขัดตัวมันจะสิไปทางหนา
โอ้อยู่ทางหนักบ่พอ
เออยู่มองดากมันเด้อ
โอ้อยู่ทางดาก
โยกขึ้นโยกขึ้นขัดตัวมันจะสิไป
โยกขึ้นมามันอยู่ลง
เออโยกขึ้นไป
อยู่ขึ้นบ่พอ
เออโยกขึ้นเขาจักมา
โอ้หู
คันว่าโยกขึ้นมันสิไปได้ถึงรถกระไรโยกทางหนาเขาก็เออถอยหลังขัดตัว
อืม
เขาก็โยกไปโยกไปโยกไป
ครับ
พ่ออยากเทศให้มันโยกซื่อๆว่าให้ค่าน้ำมันซื่อ
อืม
ๆรับรองว่ามันมีความเสี่ยงเพราะว่างูเอา
มีความเสี่ยงอยู่ขึ้น
อ้องูขึ้นถึงมีความเสี่ยงจังไหนมันบ่ได้ขับเนาะมัน
<laughs>
เอาว่าไม่ไปตามงูได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ขึ้น85นะครับเด้อ
ๆไม่มีความเสี่ยงเออรถถวายน้อยลอยลงไม่มีความเสี่ยงเพราะว่าจะงูดากเอา
อืม
ให้หนูไปทางหน้าให้หนูไปหนูไปชวนมาแต่ไทยว่าอะไรหนูไรวะพอทีเฉยเลย
ครับ
มาเท่เต็มร้อยพอแล้วพอมันเป็นธรรมดาได้ว่ามาแต่ไทยเขาเอิญมอแต่ไทยของบักเสียทางวัด
บ่เป็นเครื่องจักรบ่พอ
อันไหนจังตัก
เครื่องจักรอยู่เมืองลาวพุ่นแหละพอเอ้ย
มาแม่มาแม่ของไทยมีเรา
ของไทยบ่
มาแม่ของไทยมีเราแล้วตามพิจารณา
อืม
อยากพิจารณาก็ตามว่าเป็นหนัง
<laughs>
แต่ว่าของถวายมาตั้งไหนก็ได้เงินดาบดิ
ได้อยู่
ขึ้นนะ
ได้จอดที่โลเขาเลยยังได้อยู่อยู่บ่พอ
ได้เงินที่ได้หลาย
โอ้ขี่หลายหลายแล้วพอ
ถ้านำมน้ำมันถามว่าไม่
พอบ่ไปขี่รอบเมืองบ่พอ
ว่าขี้ว่าขี้น้ำมันว่ามีว่าขี้ไม่ได้ขี้อยู่ให้เขา
มีแต่ที่อยู่
พ่อสิขี้มาแต่ไทย
เอากุญแจ
พ่อสิขี้มาแต่ไทยบักทางน้อย
<laughs>
ว่าเชียไปเบิ่งเนาะ
นั่นได้กุญแจ
ถ้าตานมาเดี๋ยวติดเต
เออได้กุญแจแล้วบัดนี้พอได้กุญแจแล้ว
ถ้าตานมาเดี๋ยวติดเต ว่าแต่ไม่กุญแจคันว่ามีกุญแจถ้าตาจังไหนก็ว่าติดที่
เอากุญแจนะปูรถเสียงวันเนี่ย
เสียงนั้นน่ะเอาต้องเอากุญแจทันตัว
214
คันว่าเอากุญแจเปิดมัน
ไปบ่ได้ก็ปู
ไปบ่ได้มันคือได้โง่คือของถวายนี่ของถวายได้โง่เขา
เดี๋ยวรอสักครู่นะลูกกุญแจ
เอาจังท่านนะ
จ้าปู
ไปโทษมัน
<laughs>
ไปโทษอันนั้นรู้จักว่าลาบผักเขียว
ลาบผักเขียว
ลาบเข้าแค่คัก
หวานคักคัก
นั่นแหละ
พ่อจะไปคิดว่าจะใช่แล้วเด้อเอากุญแจเสียหายแล้วเด้อสิไปสตาร์ทไปเดี๋ยวไอ้เบิ่ง
นี่เติมเลยนะปู
เออไปหาที่แล้ว
โตอีกเนี่ย
อะไรอีกเป่าอีหยัง เอา เป่าหายได้พอเอาอยากได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาหลายผู้หลายคนมา ไม่เบิ่นความต่างน้ำกันแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอาหันไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานคือเกิดทุกคน เขาบักเสียเองเขาบักเสียเองว่ะ
ครับครับเจ๊แตงโมนะ
เสียเองกับอีนางแตงโมลูกโตมาเลย
ครับ
เอาหันไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อ
ครับ
ทั้งผู้เอามาให้พ่อนั่งนั่ง
ครับ
เป็นสะพานบุญ
ครับ
เออเขาเรียกว่าแอดมิน
โอ้พ่อพี่เก่งเดี๋ยวจะคนแอดมิน
ครับ
เออถ้ากันเราหรือพอกระจายได้มั้ง
ครับ
แอดมิ